ขั้นตอนทางประวัติศาสตร์ สนธิสัญญาเบาว์ริง ขั้นตอนที่หนึ่ง กำหนดปัญหาหรือข้อสงสัย ทำไมจึงมีการทำสนธิสัญญาเบาว์ริง ขั้นตอนที่สอง ค้นหาและรวบรวมหลักฐานข้อมูลต่างๆ การทำสนธิสัญญาเบาว์ริงนั้น เป็นผลสืบเนื่องมาจากความตั้งใจที่ยังไม่บรรลุสมใจหมายของรัฐบาลสหราชอาณาจักรฉะนั้น เมื่อสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จสวรรคตแล้ว และรัฐบาลสหราชอาณาจักรได้รับสัญญาณจากสยามว่าอยากให้มีการเจรจาทำหนังสือสัญญาฉบับใหม่ รัฐบาลสหราชอาณาจักรจึงได้แต่งตั้งให้เซอร์จอห์น เบาว์ริง ณ ขณะนั้นดำรงตำแหน่งข้าหลวงเกาะฮ่องกง เดินทางมายังราชอาณาจักรสยามเพื่อทำหนังสือสัญญาฉบับใหม่ การทำหนังสือสัญญาฉบับใหม่นั้นมีการลงนามกันในวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ณ ราชอาณาจักรสยาม เนื้อหาของสนธิสัญญาฉบับนี้คือ การผนวกรวมเอาเนื้อหาของสนธิสัญญาฉบับก่อน เบอร์นี ประกอบเข้ากับเนื้อหาของสนธิสัญญาฉบับใหม่ โดยมีจุดเน้นย้ำสำคัญที่แตกต่างจากสนธิสัญญาฉบับก่อนคือ การกำหนดให้สยามต้องเปิดเสรีทางการค้า ซึ่งทำให้บทบาทของคลังสินค้าหมดลง และกำหนดสินค้าควบคุมไว้เฉพาะฝิ่นเท่านั้นที่จะต้องขายให้กับรัฐบาล และมีการเจรจาตกลงกันในเรื่องภาษี โดยกำหนดห้ามมิให้สยามเก็บภาษีซ้ำซ้อนและเก็บภาษีไม่เกินร้อยละสาม อย่างไรก็ตาม ผลสำคัญที่เป็นผลพลอยเกิดขึ้นไปด้วยก็คือ ภายใต้สนธิสัญญาฉบับนี้ รัฐบาลสยามต้องยอมรับเขตอำนาจศาลของอังกฤษ เหนือเขตอำนาจศาลไทยในบุคคลภายใต้บังคับของสหราชอาณาจักร ซึ่งคนทั่วไปอาจเรียกกันว่า เป็นการเสียเอกราชทางการศาล หรือเสียสิทธิภายนอกอาณาเขต ขั้นตอนที่สาม ตรวจสอบและประเมินคุณค่าของหลักฐาน ข้อมูลที่สืบค้นมาเป็นข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ เพราะอ้างอิงข้อมูลมาจากเอกสารเบาว์ริงฉบับจริง จากหอจดหมายแห่งชาติ ประเทศอังกฤษ The National Archives United Kingdom ขั้นตอนที่สี่ ตีความเพื่อตอบปัญหา การทำสนธิสัญญาเบาว์ริงนั้น เป็นผลสืบเนื่องมาจากความตั้งใจที่ยังไม่บรรลุสมใจหมายของรัฐบาลสหราชอาณาจักร ฉะนั้น เมื่อสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จสวรรคตแล้ว และรัฐบาลสหราชอาณาจักรได้รับสัญญาณจากสยามว่าอยากให้มีการเจรจาทำหนังสือสัญญาฉบับใหม่ รัฐบาลสหราชอาณาจักรจึงได้แต่งตั้งให้ เซอร์ จอห์น เบาว์ริง ณ ขณะนั้นดำรงตำแหน่งข้าหลวงเกาะฮ่องกง เดินทางมายังราชอาณาจักรสยามเพื่อทำหนังสือสัญญาฉบับใหม่ ขั้นตอนที่ ห้า เรียบเรียงและนำเสนอ จัดทำโดย เด็กชายอาชวิทย์ ผ่องวงศ์ ม.สามทับสิบเอ็ด เลขที่ สิบเจ็ด สืบค้นข้อมูล เด็กหญิงจิรัชยา ฤทธิ์กำลัง ม.สามทับสิบเอ็ด เลขที่ ยี่สิบเอ็ด พูดบรรยาย เด็กหญิงพิชชานันท์ แจ่มสุวรรณกุล ม.สามทับสิบเอ็ด เลขที่ ยี่สิบสาม ทำสไลด์นำเสนอ เด็กหญิงบุษราภรณ์ ชื่นสุวรรณ ม.สามทับสิบเอ็ด เลขที่ ยี่สิบห้า เรียบเรียงข้อมูล เด็กหญิงเมพิชชา จิ๋วเจริญ ม.สามทับสิบเอ็ด เลขที่ สามสิบเอ็ด เรียบเรียงข้อมูล เด็กหญิงสวิชยา เรืองวิทยานุเคราะห์ ม.สามทับสิบเอ็ด เลขที่ สามสิบสาม ทำสไลด์นำเสนอ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ